เรามาเริ่มทำชิ้นงานคอจักรยานกันนะคะ เริ่มจากสร้างวงกลมจาก top plane นะคะ รัศมี ยี่สิบ จากนั้นก็ extrude ชิ้นงาน ห้าสิบ มิลค่ะ จากนั้นเราเลือกคลิกที่ Front Plane เพื่อจะสร้างชิ้นงานสเก็ตที่ Front Plane นะคะ จากนั้นเลือก Section View แล้วก็ Normal to นะคะ จากนั้นเราก็เลือกที่ Center Line ค่ะ สร้างเส้นศูนย์กลางให้กับทรงกระบอก ก็เลือกสเก็ตภาพที่ตรงนี้ค่ะ ลากเส้นอีกเอียงขึ้นไป จากนั้นก็เลือกเป็น เอ่อ เลือกเป็น เลือกเป็น arc นะคะ จากนั้นก็กด A เพื่อเลื่อนเลื่อนเป็น tangent arc แล้วก็ลากขึ้นไปให้สัมผัสกับเส้น นั้นก็ติ๊กถูก แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นคลิกที่กดชิปเส้นผ่าศูนย์ที่เส้นเอ่อเส้นศูนย์กับจุดศูนย์กลางของ arc tan ให้ coincident กันค่ะ ทั้งสองอันเลยนะคะ จากนั้นใช้คำสั่ง mirror mirror เลือกสิ่งที่จะ mirror นะคะ กับ about รอบเส้นนี้ค่ะ อ่า ติ๊กถูก จากนั้นเราก็มาให้ขนาดกันนะคะ เริ่มจากเส้นโค้งตรงนี้ อ่า diameter เอ้ย รัศมี สิบแปด อ่า จากนั้นก็เลือกให้จุด กับจุดของเส้นโค้ง coincident กันนะคะ อ่า จากนั้นให้ขนาดต่อเส้นนี้กับเส้นนี้ ต้องรัศมียี่สิบ เอ้ย มุม ยี่สิบสอง จากนั้นให้ขนาดด้านบนนะคะคือ สิบห้า คลิกออกจาก Section View ค่ะ ให้เห็นภาพเป็นขนาดเต็มๆเหมือนเดิม อ่า คลิกออกจาก Exit Sketch นะคะ คลิกเข้าไปใหม่ค่ะ เลือก Right Plane จากนั้นเลือก Right Plane นะคะ จากตรงนี้ อือ แล้วกด Normal to พอเสร็จปุ๊บ เราก็สร้างวงกลมสองวงซ้อนกัน วงกลม วงกลม สองวงนะคะ อุ๊ย เอาใหม่ค่ะ วงกลมสองวง ตึ๊บ กำหนดขนาดให้วงกลมนะคะ วงกลมใน สามสิบห้า วงกลม วงกลมนอกนะคะ สี่สิบห้า จากนั้นก็เส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมและเส้นผ่าศูนย์กลางของทรงกระบอก อ่า ห้าสิบห้า อ่า แล้วก็เส้นจุดศูนย์กลางของวงกลม และเส้นล่าง เส้นล่างกับ เอ่อ Smart Dimension นะคะ เส้นล่าง เส้นข้างล่าง อืม เส้นข้างล่างกับจุด อ่า สามสิบห้าค่ะ จากนั้นนะคะก็ เอ่อ ใช้สี่เหลี่ยมค่ะ อ่า วางที่กึ่งกลางของวงกลมนะคะ ลงไป จากนั้นก็กำหนดขนาดให้เป็นสิบ จากนั้นเราก็ใช้คำสั่งทิมตัดเส้นที่เราไม่ต้องการออกไปค่ะ จากนั้นก็กำหนดขนาดนะคะ จากจุดนี้ถึงจุดนี้ เพราะว่าเราต้องทำให้ภาพสเก็ตเป็นภาพสเก็ตที่สมบูรณ์ fully defined ค่ะ ถึงจะสามารถใช้คำสั่งของฟีเจอร์ได้ อ่า ออกจากสเก็ตค่ะ จากนั้นเราก็ไปที่คำสั่ง extrude เลือกที่ mid plane แล้วก็ สี่สิบ นะคะ จากนั้นก็ไปสเก็ตที่ right plane นะคะ คลิก normal to จากนั้นใช้ center line ค่ะ เลือกเส้นผ่าจุดศูนย์กลางของวงกลมลากมาหาจุดศูนย์กลางของจุดกึ่งกลางค่ะ ไม่มี ไม่เป็นไร ของทรงกระบอกทำให้จุดนี้และเส้น เส้นกึ่งกลางนะคะ เส้นนี้ค่ะ ให้เป็น mid point นะคะ คลิกไปที่สเก็ตสองรูปวงรีที่เราทำไว้ตอนแรกนะคะ จากนั้นเลือกคำสั่ง extrude ที่สเก็ตสองนะคะ อ่า เลือก up to surface นะคะ จากนั้นก็เลือกเส้นนี้นะคะ เพื่อให้มาทางนี้ แล้วก็เลือก surface ที่ up มาถึง อ่า อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ให้อันนี้ลูกเข้าเจ็ดองศานะคะ อย่างนี้ค่ะ ติ๊กถูกค่ะ ก็มาสร้างวงกลมที่ปากของชิ้นงานนะคะ สร้างวงกลม จากจุดตรงนี้นะคะ รัศมีหกค่ะ จากนั้นก็ติ๊กถูกค่ะ จากนั้นสร้างลายปกตินะคะ ให้อยู่บนขอบ จากนั้นก็ใช้คำสั่งทิม เพื่อทิมส่วนที่เราไม่เอาออกไปนะคะ จากนั้นก็ exit sketch นะคะ แล้วก็ Ctrl C นะคะ แล้วก็ไปคลิกที่ Surface นี้ Ctrl V ค่ะ จากนั้นก็เลือกสเก็ตที่เราเพิ่งวางมา แล้วก็เลื่อนจุดกึ่งกลางของวงกลมไป เลือกจุดกึ่งกลางของวงกลมนะคะ ให้มาที่ mid plane ตรงไอ้ตรง mid point ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ติ๊กถูกค่ะ จากนั้นเราก็ exit จากสเก็ตนะคะ เลือกสเก็ตด้านเลือกสเก็ตด้านล่าง แล้วก็เลือก extrude by สิบ มิลลิเมตร เช่นกันค่ะกับสเก็ตด้านบนที่เพิ่งเพจไป นั้นเราก็มาสเก็ตต่อนะคะ เลือกด้านบนแล้วก็เลือก offset นะคะ กด reverse offset ห้า เลือกเส้นนี้ reverse เข้ามา จากนั้นโอเค จากนั้นเราก็เลือก extrude cut เพื่อจะตัดลงไปเลือก by ห้า มิล องศาลู่เจ็ดองศานะคะ ติ๊กถูกค่ะ จากนั้นใช้คำสั่ง hole wizard นะคะ เลือกประเภทรูเจาะแบบนี้ เลือก hole type เป็น counterbore จากนั้น standard เลือกเป็นดินนะคะ ดิน จากนั้น type เลือกเป็น H H solid gauge solid head ดินเอ่อแล้วก็ for mode hex so เอ่อเลือกเป็นดิน เก้าหนึ่งสอง อันนี้ หลังจากนั้นเลือกไซส์ เอ็ม แปด fix rod เอ้ย loose ที่แปลว่าหลวมค่ะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็เลือก in condition เป็นอันนี้ เลือก near side แล้วก็กำหนดให้เป็น ยี่สิบ กับ เก้าสิบ ตามนี้เลยค่ะ เอาอ่ะเลือก position นะคะ แล้วเราก็เลือก position ตรงนี้นะคะ แล้วก็กด escape ก่อนนะคะ แล้วก็ลากให้จุดนี้มาโดนกับจุดศูนย์กลางนะคะ อย่างนั้นก็โอเคค่ะ อ่า จากนั้นเราก็จะมาสเก็ตต่อที่ข้างล่างของตัวนี้นะคะ มาที่สเก็ตค่ะ อ่า เลือกวงกลม อ่าคลิกให้เป็น normal to นะคะ จากนั้นเลือกวงกลมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมเดียวกัน ก็ diameter ยี่สิบห้า นะคะ ก็ ยี่สิบห้า หาร สอง ได้เลย จากนั้น จากนั้นเลือก Extrude Cut นะคะ เลือกประเภท Offset to Surface Offset from Surface ค่ะ กดเลือก เอ่อ กดเลือก Surface ที่รูตรง Counter Bore ตรงนี้นะคะ จากนั้น อุ้ย ยังค่ะ แก้ไขก่อน จากนั้นเลือก ห้า มิลนะคะ ติ๊กถูกค่ะ เราก็จะได้มาแบบนี้ค่ะ ก็คือรูตรงห่างตรงนี้นะ จากนั้นเราก็มาเลือกที่ Hole Wizard นะคะ เลือกเป็น ไอ โซ โอ้ย เออ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ จากนั้นก็มาเลือก Hole Wizard แล้วก็เลือกชนิดเป็น Hole ปกตินะคะ แล้วก็เลือก Standard เป็นดิน จากนั้นเลือกเป็น Drill Size ขนาด แปด ขนาด Diameter แปด แล้วก็เจาะทะลุ ติ๊กถูกค่ะ อุ้ย มาเลือก position นะคะ position ก็จะเลือก position แล้วก็จะออกจากสเก็ตแล้วก็ดึงเส้นนี้มาหาย้ายค่ะ ก็มาอยู่ที่จุดกึ่งกลางค่ะ ออม ติ๊กถูกค่ะ จากนั้น สาม รัศมีสาม เลือก ก็เลือกตามที่เลือกเลยนะคะ อ่า ติ๊กถูกค่ะ จากนั้นก็เลือก fillet อีกหนึ่งครั้งนะคะ เลือกรัศมีครบหรือยัง ก็ อืม ประมาณเนี้ยค่ะ เราก็จะได้ชิ้นงานที่เสร็จสมบูรณ์นะคะ สวัสดีค่ะ